จุดเริ่มต้นของอีสานเขียวเนี่ยครับย้อนกลับไปเมื่อ 13 ปีที่แล้วครับผู้ไก่เนี่ยก็ได้รวมกลุ่มน้องๆ เพื่อนๆที่รู้จักในอีสานชวนกันมาลงขันเพื่อจะทำงาน ปีแรกก็อยู่ บึงแก่นนคร ตอนช่วงปีนั้นเป็นเรเก้บ้านเรากำลังเฟื่องฟูก็จะเป็นอีสานเรเก้จัดมาได้สัก 3 ปี ปีที่ 4 เราเปลี่ยนเป็นอีสานมิวสิกเฟสติวัลนะครับคนจะเรียกชื่อแต่งานเป็นชื่อกลุ่มเลยเรียกชื่อว่างานอีสานเขียวกันหมดครับซึ่งเราจะไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้ ซึ่งมันเหมือนจุดขายไปแล้ว แล้วก็เป็นคำสั้นที่เขาเรียกอยู่แล้วครับเป็นเลยเป็นงานอีสานเขียว
ถ้าถามผมว่างานอีสานเขียวคืออะไรใช่ไหมครับถ้ามองในแง่ของผู้จัดก็คือเป็นคนหนุ่มสาวที่มีไฟมีความตั้งใจที่จะเปิดอีสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอนแก่นให้เป็นที่รู้จักของคนต่างบ้านต่างเมือง
อันนี้เป็นปีแรกของหนูเลยค่ะ ครบรอบ 10 ปีก็เลยตั้งใจมาเลยค่ะ
หลักๆจะเป็นดนตรีค่ะ แล้วก็กับวงที่ชอบค่ะ มาฟังในงานนี้แล้วบรรยากาศมันก็ได้ด้วยแล้ว feel มัน ทำให้เรารู้สึกว่าอินไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบในบรรยากาศค่ะ แล้วก็ ชอบเสียงดนตรีชอบทุกอย่างเลยอะค่ะ
เป็นเทศกาลดนตรีครับ รวมตัวคนรักในเสียงอะคูสติกครับ
คอนเซปต์งานผมว่าถ้าเกิดคนภายนอกมองเนี่ยอาจจะดูเหมือนเปลี่ยน แต่ว่าในทีมเองเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนนะครับอีสานเขียวเนี่ยอีสานมิวสิกเฟสติวัลเนี่ยจะมี city หรือเมืองของพี่น้องเราทุกปีเนี่ยทุกคนจะคนรู้จักคนใกล้ตัวจะถามอ้าววงอะไรไม่เห็นรู้จักเลยเงี้ยมีวงแปลกแต่อีสานเขียวเนี่ยคือนี่คือคอนเซปต์แรกตั้งแต่เริ่มต้นของทีมนะครับว่าเราไม่ได้ใช้ชื่อเสียงของศิลปินมาเป็นแม่เหล็กดึงดูดครับภาพดึงดูดของเราคือในงานต่างหากครับ
ร้านชื่อ P2 Hand ค่ะ P2 Hand Vintage ขายของพวกวินเทจอะค่ะอีสานเขียวก็เป็นเหมือนแบบเป็นจุดรวมของคนที่ชอบในเสียงเพลงเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆแนวมารวมกัน
หนูคิดว่ามันคือคำว่ามิตรภาพค่ะ จริงๆ คนเราไม่ต้องรู้จักกันก็ได้ แต่ว่าเราก็สามารถเป็นเพื่อนกันได้ เป็นพี่เป็นน้องกันได้
เหมือนเข้ามาในงานนี้ทุกคนได้เป็นตัวของตัวเองค่ะ จะการแต่งตัวหรือสไตล์การร้องเพลง แล้วแต่ความชอบแต่ละคนเราก็จะมาเข้ามาในงานนี้เราก็จะเจอคนแบบหลายแบบอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่มาไม่รู้จักกันมาผูกมิตรกันเป็นเพื่อนกันค่ะ แบบสมานฉันท์เป็นการช่วยสังคมอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราแบบ สามัคคีกันนะคะ
เสน่ห์ของอีสานเขียวผมว่าน่าจะเป็นบรรยากาศในงาน แล้วก็เหมือนที่เขาพูดกันเหมือนเปรียบเปรยหลายๆอย่างก็อีสานเขียว ไม่ใช่สถานที่แต่เป็นผู้คน ถ้าย้อนกลับไปในยุคของพ่อแม่เราอาจจะแบบคนที่แต่งตัวสไตล์คาราบาวใช่ไหมครับในยุคนี้อาจจะเป็นที่คนที่แต่งตัวสไตล์อีสานเขียวอะไรเงี้ยฮะเหมือนดูทรงก็รู้แล้วมาไปงานอีสานเขียวหรือเปล่า
ครับผมเองชื่อติ๊กมอนทนาครับมาจากกรุงเทพครับก็มาช่วยงานอีสานเขียวครับ ผมมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับครั้งแรกที่มานี่โอ้ใหญ่มากนะครับอีสานเขียวเป็นคล้ายๆกับลักษณะคือ Woodstock in America ผมว่าอย่างนั้นนะครับลักษณะ
คือพี่ชอบในเสียงเพลงเนี่ยน้องๆน้องๆเนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็เอาเต็นท์มานอนแบบเราสิ่งที่เราไม่รู้จักเขาเลยแต่เราก็มารู้จักเขาในงานนี้ตั้งแต่เด็กและวัยรุ่นจะสู่พ่อแม่ก็มาด้วยกันคือพาลูกๆมาเที่ยวในงานแบบนี้ประทับใจในสิ่งนี้ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาเขาได้มีความคิดริเริ่มนะครับในฐานะที่เขาเรียนทางด้านศิลปกรรมเขาก็มีความประสงค์อยากจะให้มีคนมาท่องเที่ยวบ้านเขาที่ขอนแก่นจึงเป็นที่มาของฮิปปี้ที่ราบสูงเมื่อมาแล้วนะครับจะต้องมีความสุขความสบายใจกลับบ้านก็อยากจะขออ้อนวอนผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องดูแลอะไรเขามากหรอกครับไม่ต้องให้ความสำคัญอะไรเขามากเพียงแต่ว่าอนุญาตให้เขาได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวเพื่อเกิดความสภาพคล่องให้กับชุมชนคนขอนแก่นด้วยความจริงใจ
ต่อไปของเราเนี่ยเรามองถึง น่าจะเป็นสากลนั่นแหละครับเราอยากโชว์ศักยภาพของทีมให้มากกว่าเดิมนะครับทำอะไรที่มันใหญ่กว่าเดิมในเมื่อภาครัฐผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามา support เราเยอะเราก็ เต็มที่ ขอ3คำให้อีสานเขียว ผมขอ4คำได้ไหมอ่ะ จงออกเดินทางครับพวกเราออกเดินทางก่อนคนเพื่อนๆทั่วประเทศถึงออกเดินทางมาหาเรา <laughs>